สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พาเขามาย่างเล่นในสวนสาธารณะพี่น้อง เอาเม็ดถั่ว มาแบ่งให้กระรอกน้อยกินคือเก่าล่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้บ่มีแสงแดดครับ เป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศแคนาดา แต่ว่า ปีนี้ฝนตกดุพี่น้อง ฝนตกค่อนข้างบ่อยเลย ย่างเข้ามาก็เห็นกระรอกน้อยตัวหนึ่ง เห็นแต่หางเพิ่นพี่น้อง นั่งอยู่เหง้าไม้ เออ กำลังกินเม็ดถั่ว เดี๋ยวขอตัวย่างเข้าไปเล่นนำเพิ่นก่อนพี่น้อง เบิ่งเป็นตาเชื่องอยู่ เอ้ย เชื่องอยู่พี่น้อง ถือว่าเป็นกระรอกที่ค่อนข้างน่ารักเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวปล่อยเพิ่นกินสักระยะก่อนครับ หลังจากเพิ่นกินเม็ดถั่วนำเพิ่นเบิดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดเพิ่นคุ้น เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นเข้ามาหาเราเองครับ แต่ว่าเบิ่งสายตา เบิ่งพฤติกรรมเพิ่นเป็น เป็นตาเชื่องอยู่ครับ ช่วงนี้ผู้คนออกมาเล่นหลายพี่น้อง คนออกมาเล่นอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ ค่อนข้างหลายครับ เป็นช่วงปิดเทอมนำ เด็กน้อยก็ออกมาเล่น เพราะว่าทางเทศบาลเพิ่นเปิดน้ำ เปิดน้ำพุ เปิดนั่นให้เล่นตลอดครับ ช่วงนี้เป็นยามร้อน คนก็ต้องอาศัยน้ำทะเลน้ำนั่นอาบพี่น้อง ลงเล่นน้ำ หาความสุขให้กับชีวิตเจ้าของเนาะพี่น้อง มาเอาเร็ว เบิ่งมันสิเข้ามาหาอยู่เนาะ เดี๋ยว อันนี้ เพิ่นมุดหา <laughs> อันนี้ เชื่องอยู่ครับ เบิ่งเพิ่นเข้ามาอยู่ ถือว่าบ่ย้านเลยเดะนี่ มานั่งกินนำเราเฉย เอาไป เอาไปถมไว้พี่น้อง <laughs> เอา เอา สะออกก่อน ยัดลงไปในพื้นดินพู้นพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นรู้ว่าเพิ่นสิมีอาหาร เพิ่นรู้ว่ามีคนเอาอาหารมาให้แล้วครับ สงสัยเพิ่นจำได้ หลังจากกบไว้เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นมาขอใหม่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นเอามือกวาดกวาดถมไว้ <laughs> ถมไว้ก็บ่ยังดอกพี่น้อง หมู่หลายคือหยังนี่ มามื้อนี้บ่ค่อยเห็นครับ แต่ว่าบางมื้อถ้าเกิดคนบ่วุ่นวายอีหลี ค่อนข้างจะหลายพี่น้อง มานี่เป็น เป็นกลุ่มเลยนะ ผมออกมามื้อก่อนนี่ อ้อมข้างอ้อมแอวผมอยู่ เบิ่งมันไปถมไว้พี่น้อง <laughs> สงสัยจะเป็นถิ่นเพิ่นน่ะพี่น้องวันนี้ ละแวกนี่จะเป็น จะเป็นถิ่นเพิ่น <laughs> เพิ่นตัวมาหารไปเหงาไหมสงสัยเพิ่นอาศัยอยู่ต้นนี่พี่น้อง แต่ปกติหั่งด้านบน ก็บ่มีหั่งเด้ครับ จะเป็นต้นไม้น้อยบ่มีบ่มีหั่ง แต่ว่าเพิ่นสงสัยเพิ่นมากินมาอยู่อยู่นี่ อันนี้ ค่อนข้างจะเชื่องเลย <laughs> มายืนเบิ่งกังจะอยู่ บ่ค่อยย้านครับเพิ่นนี่ ถือว่าเป็นกระรอกที่ ค่อนข้างเชื่องค่อนข้างน่ารักเลยครับ มีคนย่างกายไปทางหลังเพิ่นย้าน เขาจะมาย่างออกกำลังกายพี่น้อง เป็นสวนสาธารณะที่คนออกมาค่อนข้างหลายครับสวนนี้ ที่จริงสวนสาธารณะก็มีหลายอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ในบริเวณของเมืองนี้ เอาจะเป็นหยังคือบ่หันหน้ามาหาข้อย <laughs> เป็นหยังจะมาหันหลังให้กันแนวนี้บัดนี้ไอ้ หันหน้ามาไหม <laughs> กินจนเต็มอิ่มเลยเนี่ยมื้อนี้ บ่มีหมู่มากวนพี่น้อง สงสัยจะเก็บไปถมไปอีก นกเริ่มมาแล้วครับ <laughs> นกเริ่มมากวนแล้ว นกอันนี้ขี้ดื้อขนาดนี้พี่น้อง <laughs> สมพอกระรอกน้อยไปถมของไว้ <laughs> ไปถมไปบนไม้พี่น้อง ที่จริงความจำของเขาเนี่ยค่อนข้างแน่นอนเด้พี่น้องไปถมไปใส่นำหากินจนเบิด นำหากินบนเก่ากับของ เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นกลับมาขอใหม่ครับ หยันลงเอามือตบลงกวาดกวาดหญ้าเอ้า แล่นกลับมา <laughs> หญ้าค่อนข้างยาวแล้วครับกับกระรอกน้อยกระรอกน้อยหมูบลงเดี๋ยวก็บ่อยากเห็น ยังบ่แน่ใจยังไปกบอีก มาเล่นกับกระรอกน้อยก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งพี่น้อง เป็นความสุขจากธรรมชาติ ถ้าเกิดเราบ่เบียดเบียนเพิ่นเพิ่นก็ขยับเข้ามาหาเราใกล้ๆนะพี่น้อง บางมื้อดื้อหลายจนได้เอาขากล้องดันออกเด้อพี่น้อง ความดื้อของเขา นี่ ธรรมชาติ ไปถมไว้อีกแล้วพี่น้องเอาไปถมไว้บนไม้ บ่แม่นถมบนเก่าเด้ขนาดคนเฮาเอาเก็บของเก็บเมี้ยนของบนเก่านี่ ก็ยังหลงเนาะพี่น้อง แต่ว่ากระรอกน้อยนี่แน่นอนความจำของเขา เอ้ามีหยังก็ไปเมียบเป็บลงนั่นบัดนี้เอ้าลอยไป เอ้าลอยไปบัดนี้ขี้คร้านฮอดย่างบัดนี้เอ้า มาแม่ บ่รู้เพิ่นตกใจหยัง แต่เก่าผมมานั่งเล่นแนวนี้ หลังจากเพิ่นรู้รู้สึกว่าเพิ่นปลอดภัยเพิ่นก็ หมู่เพิ่นก็แอบเบิ่งอยู่เด้พี่น้องเบิ่งเพิ่นลอยไป อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวหมู่เพิ่นก็แล่นมาหาพี่น้องจะเริ่มขยับขยับเข้ามาเรื่อยๆ ต้มไว้เพิ่นไปควัดกินคือเก่า ตัวหนึ่งเริ่มลงมาแล้วพี่น้อง จากต้นไม้คนละต้นพี่น้อง อยู่นั่นก็ต้นหนึ่ง เป็นตัวหนึ่งต่างหากครับนะ นกน้อยก็เริ่มมากวน เอ้าเอ้าเป็นหยังอะนะ สงสัยเพิ่นคันพี่น้องเกือกกิ่ง หรือว่าเพิ่น ปล่อยกลิ่นเพิ่นบ่หรือเพิ่นใดผมก็บ่แน่ใจนะ เป็นละแวกของไผของมันก็บ่จักอาจจะปล่อยสาร หรือว่ากลิ่น ไว้นำต้นไม้ หรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจนะเพียงแต่ว่าเดาพี่น้อง ผู้ใดรู้จักข้อมูลหรือว่า มีข้อมูลเกี่ยวกับกระรอกน้อยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมก็แค่ผ่านไปผ่านมามาเห็น เห็นว่าเพิ่นน่ารักดีก็เลย เข้ามาเล่นนำตลอดนะพี่น้อง นอนเมบเพบอยู่ สีเพิ่นแฮ่งสีดำแฮ่งไปอยู่แนวนั้นเดียวก็บ่อยากเห็นพี่น้อง <laughs> เสียดายบ่ได้กล้องดีๆพี่น้องถ้าเกิดได้กล้องดีจะซูมภาพใกล้ๆให้เบิ่งนะ เบิ่งขี้คร้านฮอดย่างพี่น้องลอยมาพบปาน <laughs> มันจะหลงสนแล้วบ่เจ้าย่างได้อยู่เด้อีหล่า แต่สิไปลอยคือปูคือปลามันก็บ่ได้แหละบ่แม่นงู <laughs> บางเม็ดก็กินอยู่ครับ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นก็กินปกติ แต่ว่าบางเม็ด ก็เก็บไปถมไว้ครับ สงสัยจะไปถมอีกพี่น้อง ไปขวัดอีกแล้ว สงสัยเพิ่นก็จะเดาเดาใจเฮาคือกันพี่น้อง เดาว่าเฮายังมีอาหาร เหลืออยู่ในถุง เขาต้องให้กูกินอีกเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่า <laughs> เบิ่งเพิ่นเอาหัวไปมุดๆลง ถมอาหารไปกินมื้อต่อไปพี่น้อง ถ้าเกิดมื้อใดบ่มีอาหารก็เอ้าไปกวาดพ้อเม็ดใหม่บัดเอาเม็ดใหม่มากิน แสดงว่าอยู่ในโพรงอยู่ในเหงาไม้สิหลายอยู่พี่น้อง สมพเพิ่นเฝ้าอยู่นี่เพิ่นบ่ไปไสเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งพฤติกรรมถ้าเกิดหมู่เพิ่นมาหามันสิเป็นแนวใดพี่น้องเพราะว่าตัวนั้นกำลังเริ่ม กำลังเริ่ม ขยับเข้ามาใกล้ๆผม กำลังลอยมา เดี๋ยวถ้าเบิ่งพฤติกรรมเพิ่นว่าถ้าเกิดหมู่เพิ่นมาต้นไม้ต้นนั้น ที่เพิ่นเฝ้าอยู่นะเพิ่นจะมีพฤติกรรมแนวใด จะแล่นไปไล่หมู่บ่หรือว่าจั่งใด อันนี้ เขามาใกล้หลายก็ค่อนข้างจะจับภาพลำบากพี่น้องบางเทื่อ หมู่เพิ่นเริ่มมาแล้วพี่น้องเบิ่งถ้าเบิ่ง พฤติกรรมมันสิเป็นแนวใด เออบ่สนเนาะ หมู่เพิ่นเข้ามาอยู่ต้นนี้ เพิ่นเพิ่นแล่นหนีไปอยู่พุ่นพี่น้องแต่ว่าหั้ง แต่ว่าหั้งเหลียวเบิ่งหมู่อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เหลียวเบิ่งหมู่อยู่ มาไหม หมู่มาหมู่ก็มาขวัดกินแนวนี้แหละพี่น้อง <laughs> คันว่าเป็นถิ่นเพิ่นก็บ่บ่แม่นพี่น้อง คันว่าเป็นถิ่นเพิ่นหมู่สิมาใกล้บ่ได้ นกก็เพราะนก โอเคเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับผม ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับ